สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันเช่นเดิมค่ะ ทุกๆวันต้องมาคุยกันนะคะ คุยกับ เอฟ ซี เนาะค่ะ ถึงจะเข้าถึงจะหลุดนะคะ ก็ต้องมาคุยกันนะคะ ค่ะ ก็ เล่าให้ฟังนะคะ ทำไมถึงหลุดนะคะ ก็ทำไมมันถึงหลุด ก็คงจะ พลาดนะคะ พลาด เพราะเราเอาจำนวนน้อยตัวนะคะ มันก็เลยพลาดนะคะ คัดกรองออกมาเนาะ มันก็ เหลือแค่สี่ตัว ถ้าไม่งั้นก็เพิ่มอีกสักสองตัวนี่ก็คงไม่พลาดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พลาดหลุด วัน เมื่อวานนี้ก็วันนี้พรุ่งนี้ก็มีโอกาสวันพุธนะคะ
พรุ่งนี้วันพุธ
วันพุธเรายังมีโอกาสนะคะ มีโอกาสใหม่นะคะ เราก็ต้องธรรมดานะคะ หลุดไป สั่นเขาเสียเอาเงินใส่มาจ่ายเฮ้าเนาะ <laughs> จะได้ทุกงวดก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะคะ
<laughs>
<laughs> จะได้ทุกงวดก็คงเป็นไปไม่ได้ ไม่มีหรอกคะ แต่ว่า
ถูกทุกงวดนี้เราก็ไม่ต้องทำมาอาชีพอะไรแล้วเนาะ
ใช่จ้ะ ก็เราก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ยังไงยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงเพื่อเป็นกำลังใจสู้ต่อไปด้วยนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ถึงจะรู้นะคะ อยู่กับย่าหนิงไปนานๆ ถึงจะรู้ว่าหลุดยังไงเข้ายังไงนะคะ กี่รอบนะคะ อ่า เราจะหลุด อ่า อาทิตย์หนึ่งนะคะ จะหลุดกี่รอบ หรือว่าจะเข้ากี่รอบนะคะ เราก็มาคำนวณกันเอาเองเหมือนว่านะคะ แล้วคำนวณว่าปกตินะคะ จะเป็นวันพุธหรือว่าวันศุกร์นะคะ ที่เข้านะคะ แล้วก็ต้องมา อ่า เอาคำนวณได้ว่าศุกร์นี้เข้าบ่อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นศุกร์หรือว่าพุธนะคะ ค่ะ ก็ปกตินะคะ ปกติ ปกติที่เคยมาก็คือหลุดแล้วก็เข้า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันพุธนี้นะคะ ก็มั่นใจว่าคือหลุดแล้วก็เข้า แล้วก็มันคือบางวดนะนะ บางวดถูกคือจะสั้นละที่เคยทำมาน่ะนะ อ่า แล้วก็เลยว่า มัน ก็ไม่ค่อยได้ซ้อนซ้อนนะคะ ถูกแล้วถูกก็ไม่ไม่ค่อยซ้อน มีแต่ผิดแล้วถูกก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็มาจับจุดได้ว่าถ้ามันถูกแล้วเราก็ต้องผ่อนนะคะ ผ่อนน้อยๆนะคะ
เหมือนว่าถูกงวดหนึ่งผิดงวดหนึ่งประมาณนี้เนาะหลุดงวดหนึ่ง
จ้า จ้า ก็มันก็เป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ การคำนวณนะคะ การคำนวณ ก็มันก็ ว่ามั่นใจแต่ก็มีพลาด เพราะว่ามันออกตัวเก่าจักสิว่าจังใด
อืม
ตัวเก่าก็ตัวเก่าแท้ๆโอ้ย
ถ้าคำนวณตัวเก่านี่มันจะพลาดใช่ไหมย่าหนิงมันจะหลุดใช่ไหม
เออ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ กับตัวที่มันเบิ้ลนะนะ มันก็จะหลุดนะคะ
อืม
ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่น่าเลย คือว่ามันน่าจะเป็นแปดสามนะคะ ถ้ามันไม่ออกตัวเก่า ถ้ามันไม่ออกตัวเก่า
นี่มาออกแปดสองเนาะ
นั่นแหละ มันก็จะเป็นแปดสามตัวกลมของเรา
อืม ที่เราวงกลมไว้พี่น้องอ่ะ
ที่เราวงกลมของเรา มันน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ มั่นใจตัวนี้นะคะ มันพลิกแพงได้ไปเป็นแปดสองนะคะ พลิกแพงเลยหนึ่งแต้มนะคะ โอ้ย ถ้าคนไหนที่ ขยับเขยื้อนเอาสักหน่อยก็ บางคนนะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกมาว่า ผมชอบ อ่า แปดสอง เขาก็ถูกไป มันใกล้เคียงมากนะคะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะคะ บางคนก็ใกล้เคียงมากก็เลยถูกไปนะคะ อ่า เพื่อนบ้านเหมือนกัน เพื่อนบ้านก็บอกว่า แปดสาม คนซื้อเยอะเหลือเกินนะคะ
อืม
ก็เลยไปเอา แปดสอง
แปดสอง
อ้าว ก็ถูกไป นี่แหละเขาถึงว่าดวงคนนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะ ถึงข้าวสิได้ก็บินมากคือนกเจ้า เออ เพิ่นว่าก็แม่นความเพิ่นเด้ คือแม่นความเพิ่น ก็เลยว่า เอ้ นี่แหละเนาะว่า ถ้าถึงมือเฮาสิได้นี่ก็เป๊ะๆเหมือนกันนะคะ ก็ไม่มีพลาดเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะได้นะคะ ก็ถือว่าดวงอยู่กับดวงอยู่กับโชคด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เสียดายเสียดายนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ นอนก็จนว่าอยากหลับแหม เพราะคิดหลาย
<laughs>
คิดว่ามันจะเป็นแปดสาม คิดแห้งแท้ๆ คิดน้ำแปดสาม
จนนอนไม่หลับ
มันมา นอนไม่หลับ มันเป็นแปดสองได้ยังไง จังวะ โอ้ย คอยละเมื่อย โอ้ย เมื่อยแห้ง ทุ่มจนว่าแปดสาม คิดว่าจะมาแท้ๆแน่นอนนะคะ
อืม ฝันก็ฝันดีได้เนาะเมื่อวานเนาะ
ฝันก็ฝันดี แต่ว่ามันใกล้เคียงเนาะ มันเลยฝันดีเนาะแต่ว่าต่างแต่
อืม
แต่ว่าแค่อย่างหนึ่งคือตาไม่กระตุก ตากระตุกนิดเดียวตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้า
ใช่ กระตุกนิดเดียว ในอย่างวันนั้นน่ะ วันที่สองแปดน่ะ ตากระตุกตั้งแต่เช้าจนค่ำ
อืม
อืม
จนจนจนหวยออกเนาะ
นั่นแหละ ใช่ ก็ฝันนี่มันก็ใกล้เคียง มันก็ว่าฝันดีอยู่เด้เนาะ เออ นี่แหละถึงว่าเฮาบ่ได้ขยับเอานะนะ
เพื่อนเลขาก็ฝันดีเลย เพื่อนเลขาเจ้าเนาะก็ฝัน
เออ ใช่
ได้กราบนะ
เออ ใช่
รัชกาลที่สิบเนาะ
เออ แต่ว่ามันก็นี่แหละความฝันเหมือนว่านั่นแหละ ถ้ามันใกล้เคียงมันก็ฝันดีอยู่เด้ ขนาดวันนั้นมันเป็นตัวกลับที่เอามาตัวนั้นก็ ก็เท่าตัวถูกเนาะ ก็ฝันดีเหมือนกันนะคะ
อืม
เอาเราก็มารอลุ้นวันพุธพรุ่งนี้
พุธ
พุธพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด อ๋อก็เหลืออีกหลายอยู่เนาะจะเป็นวันที่หนึ่งของเรา
อืมเหลืออีกหลายวัน
วันที่หนึ่ง เอ่อวันที่หนึ่งก็จะเหลืออยู่อีกหลายวันอยู่วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็ยังมีลุ้น พัฒนาเราพัฒนาเราอีกไม่ใช่สองงวดคุณบอกลุ้นเราพัฒนาอีก
ใช่ใช่ยี่สิบเจ็ดวันยี่สิบเจ็ดวันพุธยี่สิบแปดวันพฤหัสยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดอืม
ใช่ เนาะ เออเราถึงจะได้มาลุ้นรัฐบาลไทย
อืมเราก็ได้ลุ้นวันพุธแล้วก็วันศุกร์
เออ
แล้วก็มาลุ้นรัฐบาลไทย
เหลืออีกตั้งสองงวดที่เราจะได้ลุ้นได้เอาทุนมาสะเอาทุนมาอ่า เอาค้อนมารัฐบาลไทยต่อไปนะคะค้อนใหญ่ค้อนน้อยนะทุนเราก็ต้องมีมาแล้วแต่เราก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะคะค่ะ
อืม เพราะว่าเราก็
ยังไม่ได้ขาด
ไม่ได้ลงทุนหมดเนาะ
ใช่เพราะว่ามันเลขอ่าเลขจำนวนมันน้อยตัวมันบ่หลายแต่ก็ล่างอย่างเดียวนะนะแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นบนเลยมีแต่ล่างอย่างเดียวมันก็จำนวนน้อยตัว
อืม
ก็ลงทุนไม่ได้ไม่ได้มากเลยนะคะค่ะ ย่าหนิงลงทุนไปไม่ได้มากเลยแต่เวลาถูกก็ได้เยอะเพราะว่า
ได้เยอะเพราะอันนี้มันหวยสี่คู่นะสี่เสื้อสี่ตัวเนาะ
เออ ใช่ เราใช่สี่คู่เราก็จะเน้นไปเราก็จะกลับไว้ประมาณไม่มากนะคะกลับไว้หน่อยนะคะบ่กลับก็สิตับแตกนะคะก็ต้องมีการกลับนะคะค่ะก็เป็นแนวทางนะคะแนวทางแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะของอ่าลาวพัฒนานะคะแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมว่ามันหลุดแล้วอย่าลืมเด้อจะไปตามวันพุธด้วยเด้อ
สอง อืมอย่าทิ้งอย่าทิ้งวันพุธนะ
ต้องตามกัน ใช่ต้องตามกันนะคะถึงจะหลุดก็ต้องตามนะคะตามไปดูตามไปดูคงมีสักวันคงมีสักวันนะคะโอเคนะคะยังร้องเพลงได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะแล้วติดตามใหม่นะคะคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ